ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นการลดโลกร้อนนะครับ นะนี่ที่เห็นอยู่นะครับคือสิ่ง ต้องไปรีไซเคิลนะครับขวดพลาสติก นะฮะ เป็นไงครับ วันวันหนึ่งนะครับเราใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ทั้งกระดาษ ทั้งขวด นะ นี่ฮะรีไซเคิลกัน กระดาษขวด อันนี้คือกระดาษเอาไป นะทำลายแล้วนะครับเราฉีกแล้วนะฮะ reuse ไม่มีเขาไม่มี
ไม่มีรายชื่อ
เขาไม่
คนนอกสายตา
เราสวดมนต์ไม่เก่ง
คนนอกสายตา
มาไปเลยมานั่งนี่ลูก
อ่ะ กิโลเท่าไหร่ครับตอนนี้เนี่ย รับซื้อ
24 บาทค่ะ
อ๋อป้าเล็กรวยเลยนะฮะ นี่นะครับรีไซเคิล มีขวดเบียร์เปล่าเอาไม่มีนะฮะ <laughs> ไม่มีกระป๋องเบียร์นะครับ นี่ฮะ รีไซเคิลนะครับ